ทำไมหนูต้องชักด้วยอะลูกหึ หนูไม่ชักได้ไหมแม่กอดนะ หนูอย่าชักอีกนะรู้ไหมหนูห้ามชักอีกนะ รู้ไหม หนูห้ามชักอีกนะ รู้ป่ะ หนูชักไม่ได้นะ แต่แม่ไปปั่นนมแป๊บเดียวเองหนูชักทำไมหึ หนูชักแม่จะร้องไห้ด้วยคอยดูสิ รู้ไหมหนูห้ามชักอีกนะ หนูอยู่คนเดียวทำไมหนูชอบชักอะลูกฮะ หืม หนูต้องสู้กับมันดิหนูต้องสู้กับไอ้สมองบ้านี่สิ หนูต้องบังคับมันให้ได้ลูกรู้ไหม เนี่ยหนูคนเก่งนะ หนูอย่าชักอีกนะลูกนะ นะรู้ไหม แล้วแม่จะไปทำอะไรได้เนี่ยแม่ไม่กล้าทิ้งหนูไว้คนเดียวเลย แม่ไปแป๊บเดียวเองอะกลับมาหนูก็ชักตาเหลือกเลยอะ อืมหนูรู้เรื่องนะ หนูรู้เรื่องนะหนูอย่าดื้อนะรู้ไหมหนูห้ามชักรู้ไหมเนี่ย แม่จะทิ้งหนูไปไหนได้ไงเนี่ยแม่ไปแป๊บเดียวเองเนี่ย หืม หืมหืมยิ้มดิ ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อยเร็วหนูอย่าชักอีกนะอยู่คนเดียวห้ามชักรู้ไหม ชักไม่ได้นะ อย่าเป็นแบบนี้นี่แม่ใจคอไม่ดีเลยรู้ไหม อย่าเป็นอย่างนี้รู้ไหมลูกหนูต้องหายนะ แม่กอดแม่กอดแน่นๆแม่กอดแน่นๆหนูต้องหายนะ แม่หนูก็ไม่ชักได้เนี่ยหนูก็ไม่เป็นไรเนี่ย เมื่อกี้หนูชักทำไมแม่เปิดประตูมาตกใจเลยอะหนูตาเหลือกอะหืหนูชักทำไมหืหนูอย่าชักอีกนะ รู้ไหม เดี๋ยวจะทำไงเนี่ยนมก็ยังไม่ได้ปั่นยังไม่ได้กินเลยเนี่ยจะกินยังไง ทิ้งหนูก็ไม่ได้อยู่คนเดียวหนูก็ชัก ให้แม่ทำไงเนี่ยหืม